แล้วก็มาสวนนะคะ มาดู ลุงแกตัดหญ้าแล้วก็มา รดต้นไม้ด้วย อันนี้ต้นทุเรียนคุณลัก เกือบตายนะคะนี่ มันไม่มีน้ำหลายวันนะคะ ขาดน้ำหลายวัน ต้นนี้ก็ได้แค่นี้ นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นทุเรียนเล็ก นี่ก็แจ็คพอต อันนี้หน้าแล้งนะคะ นี่หน้าแล้ง ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ เพราะว่าคุณลัก อาศัยน้ำจากหมู่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นทุเรียนใหญ่ นี่คือลิ้นจี่ที่นางตายไป ก็จะเป็นทุเรียนใหญ่ ก็จะเหลือไม่กี่ต้น แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ พรุ่งนี้เปิดเรียนนะคะ ก็เลยอยากออกมาดูสวนหน่อยนิดนึง มาเปิดน้ำให้ ต้นไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีเวลานะคะ แล้วก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ดู ในสวน ใกล้ๆบ้านคุณลักนะคะ ปลูก ทุกอย่างนะคะ เราจะต้อง อาศัยน้ำนะคะ อาศัยน้ำ ถ้าไม่มีน้ำก็พืชทุกอย่างก็จะไม่สวย นะคะ ที่ต้นมะม่วงคุณลัก นี่คือทุเรียนเล็กนะคะ นี่ ทุเรียนเล็ก นี่ก็จะต้นนางก็จะหัก ใกล้ใกล้ ต้นไผ่นะคะ ปลูกอะไรก็ช่างที่ใกล้ต้นไผ่จะไม่สวย แล้วก็จะเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ทุเรียนนะคะ อันนี้ต้นนี้จะสวยหน่อยนะคะ นี่ ต้นนี้จะสวยหน่อย สูงนะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้จะสูง น่าจะได้กินอยู่นะคะ ต้นนี้นางสูงสวย มีอีกต้นนะก็หักนะคะนั่น วันนี้คุณลุงมาตัด ตัด หญ้าให้คุณลักนะคะ ตัดหญ้าให้คุณลัก แกตัด ตากแดดเลย แดดร้อนมากๆ แกก็ตัดให้คุณลักนะคะ มีต้นมะม่วงคุณลักลงใหม่นะคะ ปลูกพืชปลูกได้แต่อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำนางก็จะเป็นแบบเนี้ย นางก็จะไม่สวยเท่าไหร่ นี่คุณลักก็รดบ่อยอยู่ แต่ว่ายอดเขาจะไม่ค่อยสวย อันนี้มะม่วงสามฤดูนะคะ มะม่วงสามฤดู นี่ก็จะเป็นทุเรียน ต้นนี้ก็จะสวย มีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ที่โตๆแบบนี้นะคะ ไม่กี่ต้น อันนั้นก็จะเป็น สวนยางนะคะ สวนยาง สวนยางคุณลุงก็มาตัดให้สะอาดแล้วแหละนะคะ แกก็ตัด เพราะว่าแกอายุก็เยอะแล้ว ถ้าเดินหกล้มไปก็จะเจ็บนะคะ อาจจะไม่สบาย แกก็เลยมาตัดนะคะ ยางก็ เมื่อเช้า แกไม่น่าจะได้กรีดนะคะ เมื่อเช้า แกบอกว่าแกไปธุระก็เลยไม่ได้กรีดเมื่อเช้า นี่คือตัด ตัดหญ้าออกจากสวนนะคะ แต่ว่าที่มองไปนะคะ จะเป็นถุงพลาสติกนะคะ จากบ้านใกล้ๆ บ้านใกล้ๆ อ่า สวนคุณลักนะคะ อาจจะโดนลมประมาณเนี้ย ก็เลยปลิวมาใส่สวนคุณลัก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากัน เพราะว่าลมแรงเนาะนะคะ แกก็คงจะมาเก็บให้อยู่มั้ง มองไปเห็นถุงพลาสติกเกลื่อนอะ จะเป็นลมแรงนะคะ ก็ถ่ายให้ดู นี่ก็น้ำยางก็เยอะอยู่นะคะ น้ำยางบางต้นก็ออกดี แต่หน้านี้คุณลุงบอกว่ายาง ยางออก ออกดีนะคะ แกก็เก็บไปแล้วแหละ เพิ่งขายเมื่อสองวันก่อนนะคะ ก็แบ่งไปคนละครึ่ง ไม่ได้เยอะ แต่พอได้ค่าน้ำมันรถได้ค่ากับข้าวนะคะ ก็มัน ยางก็ต้นยางเราก็ไม่เยอะ แต่ก็โอเคอยู่ ถือว่าโอเคนะคะ ก็ใกล้บ้าน ต้นยางก็ใกล้บ้าน เดินแวบหนึ่งก็ถึงสวนยางแล้ว อันนี้ก็เต็ม ลุงก็เอาขึ้นไว้อีก กระป๋องหนึ่ง แกก็ขยันนะคะ ขยัน คุณลุงขยันมากๆ มีต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย แกะไปแล้ว ยางแกะไปแล้ว เมื่อสองวันก่อน ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มาก นางได้แปดเก้าปีนะคะ คุณลักก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ เดินออกมาสวน นะคะ แห้งมากนะคะ แห้งมากๆ เวลาครูลักมาครูลักก็จะข้ามรั้ว บ้านคุณลุงมานะคะ ที่มองเห็นจะเป็นบ้านคุณลุง ครูลักเปิดน้ำใส่ต้นทุเรียนไว้อยู่ อากาศที่บ้านคุณเราจะหนาวมากนะคะ แต่ก็ต้องตื่นออกมาดูนะคะ มาดูสวน เพราะว่า พรุ่งนี้ คุณลักก็ ไปสอนหนังสือแล้วนะคะ มีเวลาแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ ที่จะต้องได้ดูสวนหน่อยนิดนึงนะคะ ครูลักบางครั้งก็เลิกโรงเรียนกลับมาเราก็เหนื่อยก็ไม่ได้ออกมานะคะ บางวันไม่เหนื่อยครูลักก็ออกมานะคะ ก็ ทำเล่นๆไปนะคะ เราก็มีคุณลุงดูให้อยู่นะคะ ตอนนี้ยัง ก็มีน้ำอยู่นะคะ น้ำยางก็ออกดีอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นเงาะคุลักนะคะ ต้นเงาะคุลักก็ดูแล เอาใจใส่อยู่ สองสามวันรดน้ำนะคะ ต้นเงาะคุลัก จะมีอยู่สี่ต้น แต่ว่านางตายก็เหลือสองต้น ครูลักไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะคะ ครูลักใช้สายยางเป็นบางจุด นะคะ ยังไม่มีเงินทำ แล้วก็ประการสำคัญคือน้ำเราไม่ได้ปั่นนะคะ เราใช้น้ำหมู่บ้าน ก็เลยใช้สายยางเป็นบางครั้งนะคะ คุณแล้วจะกลับแล้วแหละนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ